ฟังแล้วก็กำลังคิดแยกส่วนว่าเราจะนำเสนอโดยที่ยังไม่ได้แบบตำหนิรัฐได้ยังไงเนาะอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือเมื่อกี้ค่อนข้างสนับสนุนกับ คนก่อนหน้านี้ค่ะก็คือเห็นด้วยในส่วนของ accountability ก็คือการรับผิดชอบต่อการสื่อสารเนาะถ้าหมายถึงว่าแล้วก็ต้นกล้าก็ ชื่อต้นกล้านะคะ <laughs> ต้นกล้าสนับสนุนในส่วนของข้อที่2ด้วยก็คือการ รวมการสื่อสารเป็นจุดเดียวอะไรเงี้ยค่ะแต่สิ่งสำคัญก็คือเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันมีการรวมการสื่อสารเป็นจุดเดียวเงี้ย เมื่อเกิดภาวะการที่ การสื่อสารของรัฐมันล้มเหลวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถที่จะมีข้อเสนอหรือยื่นการจัดการ ในมิติไหนเนาะหมายถึงว่าคือในขณะที่เรารวมการสื่อสารจากจุดเดียวเนี่ยแล้วไอ้การสื่อสารจากจุดเดียวมันขาดความเชื่อมั่นเนี่ยแล้วก็ภาวะการทำงานของรัฐเกิดภาวะล้มเหลวในการสื่อสารอะไรเงี้ย ขาดความเชื่อมั่น ในระดับพื้นที่อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าเราต้องใช้กลไกไหนในการจัดการการสื่อสารจากจุดเดียวตรงนี้เนาะอันนี้ก็เป็นคำถามที่ฝากไว้แล้วก็สิ่งสำคัญก็สนับสนุนในส่วนของข้อที่3ด้วยก็คือในการทำงานเชิงรุกเนาะในระดับปฏิบัติการอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเห็นชัดเลยก็คือ พื้นที่ค่อนข้างที่จะ active ก็คือในระดับภูมิภาคหรือระดับท้องถิ่นชุมชนเนี่ย ทีมอสม.ก็ค่อนข้าง active มากอะไรเงี้ยค่ะซึ่งระดับปฏิบัติการหรือระดับพื้นที่ที่ทำงานเชิงรุกเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้รับสารโดยตรงจากรัฐเนาะเพื่อที่จะไปสื่อสารต่อในระดับชุมชนอะไรเงี้ยค่ะถ้าเราสนับสนุนหรือหนุนเสริมพลังให้กับกลุ่มคนเหล่านี้แล้วก็ทำให้เขา
ค่ะ
มีการสื่อสารที่ดีอะไรเงี้ยค่ะกล้าเชื่อว่ามันก็จะทำให้บรรยากาศของภาวะวิกฤตที่มันฉุกเฉินเนี่ย มันไปได้ดีอะไรเงี้ยนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือ การสื่อสารที่เขารับสารจากรัฐเนี่ยค่ะ มันจะต้องมีภาวะการรับผิดชอบที่ accountability ด้วยไม่ใช่ว่าเขาจะมาอ้างว่ารัฐสื่อสารมาแบบนี้แล้วเราก็สื่อสารไปแบบนั้นอะไรเงี้ยก็คือหมายถึงว่าก็ต้องมีการกรองอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเราจะมีกลไกอะไรที่ไปสนับสนุนตรงนั้นให้เกิดภาวะการรับผิดชอบต่อสิ่งที่ ระดับปฏิบัติการเนี่ย นำไปสื่อสารต่อในระดับพื้นที่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ในส่วนของ กลไกที่มันจะสนับสนุนให้เกิดการสื่อสารที่มันชัดเจนโดยตรงอะไรเงี้ยค่ะก็ยังให้ความสำคัญ ในระดับพื้นที่อยู่เพราะว่า เพราะว่า สังเกตจากการทำงานในระดับชุมชนนะคะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าได้รับการสื่อสารโดยตรงจากรัฐเนี่ยมันก็จะคือการไม่ได้พูดถึงสื่อออนไลน์เลยเนาะซึ่งสื่อออนไลน์เนี่ยมันก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ค่อนข้างรวดเร็วชัดเจนอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่พอในสถานการณ์วิกฤตเนี่ยชุมชนที่อยู่รอบนอกหรือชุมชนที่เป็นชนบทอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะเข้าถึงสื่อที่เป็นสื่อเขาเรียกเป็นโอมีเดียแบบเก่าเนาะโทรทัศน์ทีวีอะไรเงี้ยค่ะที่จะเปิดฟังในทุกๆวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็คีย์สำคัญที่จะลงไปทำงานในระดับพื้นที่อะค่ะเราต้องสนับสนุนให้กลุ่มคนเหล่านี้ค่ะมีศักยภาพเนาะอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นข้อเสนอเพิ่มเติมก็คืออยากให้เกิดกลไกการสนับสนุนคนในระดับปฏิบัติการค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมาก วันนี้เรามาฟังความเห็นท่านนะคะเราก็พร้อมที่จะนำทุกถ้อยคำที่ท่านให้เรามาทุกข้อความที่ท่านให้เรามาไปพัฒนาให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะขอบคุณคุณทักษิณ บำรุงไทยเป็นนักกิจกรรมเพื่อพัฒนาสังคมนะคะหรือคุณต้นกล้านั่นเอง